สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูไอซ์หรือคุณครูปัทมาพรมีเทียมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยวิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นก็ ในช่วงสถานการณ์โควิดของเราใช่ไหมนักเรียน เราก็ไม่ได้มาโรงเรียนเหมือนทุกครั้งที่เรามากิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะ เราก็ จัดรูปแบบการสอนแบบใหม่ก็คือได้จัดทำเอกสารใบงานที่เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยไปให้นักเรียนทำที่บ้านใช่ไหมคะ โดยที่ผู้ปกครองก็จะเป็นตัวแทนของคุณครูนะคะ ช่วยอ่านช่วยสอนแล้วก็ช่วยตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงานนะคะ คุณครูก็จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้เจอกับคุณครูในวิดีโอ แล้วก็ให้ผู้ปกครองที่บ้านนะคะ ช่วยตรวจทานในการอ่านที่ถูกต้องของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว นักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจในหลักการอ่านออกเสียง อ่านสะกดคำหรือแม้กระทั่งอ่านเป็นคำได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งในสไลด์แรกนี้นะคะ ที่มีเด็กผู้หญิงเสื้อแดงกำลังยืนชี้อยู่นั้นครูไอซ์ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสีกับความหมาย คุณครูให้มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีอะไรบ้างนักเรียนลองดูซิสีแรกคือสีดำสีที่ 2 คือสีแดง และสีที่ 3 คือสีน้ำเงิน คุณครูจะมาบอกความหมายนะคะว่าแต่ละสีให้ความหมายคืออะไรแทนอะไร สีที่ 1 สีดำคุณครูให้แทนกับพยัญชนะต้น สีที่ 2 คือสีแดง คุณครูไอซ์ก็จะให้แทนเกี่ยวกับสระ สีแดงคือสระ สีน้ำเงินคือตัวสะกดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะนักเรียนชั้นป .1 นะคะกำลังฝึกอ่านสะกดคำครูไอซ์ก็เลยจะใช้สัญลักษณ์ทั้งหมด 2 สี ได้แก่สีดำแล้วก็สีแดง ซึ่งสีดำเรียกได้ว่าเป็นสีของพยัญชนะต้น อีกหนึ่งครั้งนะคะ สีดำเป็นสีของพยัญชนะต้น สีที่สองคือสีแดง เป็นสีของสระ สีแดงเป็นสีของสระค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าคำในการอ่านเป็นอย่างไร มาค่ะสระแรกเลย คือสระอาสระอา นักเรียนพูดตามครูไอซ์ได้ไหมสระอา อีกหนึ่งครั้งค่ะสระอา นักเรียนคิดว่าสระอาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว เราลองมาทำการทดลองกันนะคะ ลองออกเสียงสระอา แบบที่นักเรียนเคยท่องในห้องเรียนเลย สระอา เป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ ถูกต้องค่ะ สระอานั้นเป็นสระเสียงยาว ลองดูตัวอย่างที่ครูไอซ์ให้ไปนะคะคำว่ากา อ่านว่า ก อา กา นักเรียนลองอ่านพร้อมกันดูสิคะ ก อา กา เก่งมากค่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไปเลยรูปภาพขึ้นมาแล้ว รูปที่นักเรียนเห็นนั่นคือรูปอะไรลูก รูปตา ใช่เลย ลองดูสัญลักษณ์ที่ครูไอซ์ให้มามีสีดำกับสีแดง สีดำพยัญชนะต้น สีแดงคือสระ และเวลานักเรียนอ่านออกเสียงจะอ่านว่า ตอ อา ตา ลองอ่านพร้อมกันค่ะคำต่อไปมีทั้งหมด3สี อ่านว่า ปอ อา ปา ปา กอ ปาก ส่วนหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านสะกดคำซึ่งเป็นคำที่ตรงกับใบงานที่ครูไอซ์แจกให้เลย อ่านสะกดคำนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนลองดูไปพร้อมๆกับครูไอซ์เลยได้ไหมมีคำว่า กา ตา ปา อันนี้คืออ่านเป็นคำ แต่ถ้าครูไอซ์บอกว่าอ่านสะกดคำอ่านสะกดคำเราก็ต้องสะกดมันออกมานะคะ ทีละตัว เวลาอ่านคำที่หนึ่งเราจะอ่านว่า กา อ่านว่า กอ อากา ตา ตอ อา ตา ปา ปอ อา ปาค่ะ ต่อไปเรามาทำพร้อมกันดีกว่าในใบงานกับวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะให้หนูเขียนสะกดคำสระอา อยู่ในใบงานเลย หลายๆ คนอาจจะทำแล้ว แต่การทำคุณครูบอกแล้วเนาะว่าเราต้องอ่านแล้วก็ฝึกท่องทุกวันเพื่อความเข้าใจนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ผู้ปกครองจะต้องช่วยกันให้น้องได้ฝึกอ่าน ลองดูนะคะ ค่อยๆอ่านทีละนิด แล้วก็อ่านทุก เพราะว่านอกจากสระอาแล้วยังจะมีสระอี สระอู ในคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูวันนี้กันดีกว่าเนาะ อย่างเช่นคำว่ากา สะกดว่า กอ อากา คำต่อไป ตา สะกดว่า ตอ อา ตา คำที่สามปา สะกดว่า ปอ อา ปา คำที่สี่อา สะกดว่า อ อา อา คำที่ห้าสะกดว่า ขอ อา ขา และคำที่หกจะสะกดว่า หอ อา หาค่ะ ส่วนข้อต่อไป ข้อที่7คำว่า คา สะกดว่า คำต่อไปให้นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ แล้วก็ลองอ่านให้ผู้ปกครองฟัง โดยออกเสียงให้ชัดเจน อ่านช้าๆ ใจเย็นๆ ดูนะคะ ในเมื่อเราเขียนทั้งหมดครบทุกคำแล้ว ต่อไปจะลองให้นักเรียนฝึกอ่านเป็นคำ โดยให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านเป็นคำ เวลาการอ่านเราจะอ่านสองแบบ เราอ่านแบบที่หนึ่ง แบบแรกเลยเรียกว่า สะกดคำอ่าน ใช่ไหมเอ่ย สะกดคำอ่าน แบบที่สองเราจะอ่านเป็นคำ อ่านเป็นคำ อย่างเช่นคำแรก ถ้าสมมติว่าครูไอซ์สะกดคำอ่าน ครูไอซ์ยกตัวอย่างคำแรกเลยคือคำว่ากา นะ พี่นกมาเรียนกับเราด้วย เรามาสะกดคำว่ากา ถ้าอ่านแบบที่หนึ่งสะกดคำอ่าน ครูไอซ์จะสะกดว่า ก อา กา ถ้าครูไอซ์อ่านแบบที่สองอ่านเป็นคำ คำนี้ครูไอซ์จะอ่านคำว่า กา ค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูจะฝากการบ้านกับให้ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนชั้น ป.1 ของครูไอซ์ทุกคนนะคะ ได้ทำการบ้านก็คือคุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนนะคะทำการถ่ายภาพเรียน on hand หรือวิดีโอการอ่านออกเสียง โดยที่ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนบันทึกภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอไว้นะคะ การส่งงานเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูจะให้หนูส่งที่ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านขอนซุงเลย ส่งมาปุ๊บคุณครูไอซ์ก็จะเอารูปใส่ในอัลบั้มนะคะ และที่สำคัญสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน รวมถึงนักเรียนชั้น ป.1 ของครูไอซ์ทุกคนเลย ที่ให้ความร่วมมือในการเรียน on hand ในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ครูไอซ์อยากฝากเลยนะคะ ก็คือฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านทุกวัน อ่านวันละนิดวันละหน่อย อ่านในหนังสือพาที อ่านในแบบฝึกหัดหรือการบ้านที่ครูไอซ์ส่งไปให้นะคะ ก็คือคุณครูดีใจมากๆเลย เวลาคุณครูเตรียมงานหรืออะไรก็ตามที่ทำเพื่อที่อยากให้เด็กได้อ่านจริงๆ ได้เขียนจริงๆ แล้วก็ผู้ปกครองให้ความร่วมมือค่ะ คุณครูขอขอบคุณเนาะ เพราะว่าผลสัมฤทธิ์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนักเรียนเลย ถ้าน้องที่ตั้งใจอ่านทุกคนเลย ครูเชื่อเลยเด็ก ป.1 ครูไอซ์ทุกคนอ่านหนังสือตั้งใจอ่าน จะอ่านสะกดคำ อ่านเป็นคำ อ่านในแบบฝึกหัด อ่านในใบงาน หรืออ่านในหนังสือพาที ตั้งแต่บทที่ 1 บทที่ 2 ฝึกอ่านเป็นประจำ อ่านตลอด อ่านคล่อง เมื่อเปิดเทอมเราเจอกันใช่ไหมคะ คุณครูและนักเรียนเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องสระใหม่ๆ และเจอกันนะคะที่โรงเรียน ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอ บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย